ครับก็สวัสดีครับวันนี้กับอู Chao Service นะครับนะ อ่านี่ก็มี อิซุซุ TFR นะครับนะอ่า ช่วงนี้ก็มีรุ่นเก่าๆมั่งแล้วนะครับนะ รุ่นเก่าๆคันนี้ก็มีปัญหา ซีล เครื่อง รั่วนะครับนะคันนี้ <coughs> นี่ซีลโคเวียงรั่ว ว่าพอทอดปั๊บก็มี <coughs> สปริงกัดกับรุดตัวกันครับนี่นี่รอย เบียดนะครับนะ อันนี้คงจะ ตกเป็น คลัดด้วยครับอันนี้รุดเนี่ย ขี่รุดจากเบาแล้ว นี่ดีที่มาค้ำตรงนี้นะครับนะ นี่ถ้าว่ารุดผ่อนนั้นเรียบร้อยเข้าเกียร์ไม่ได้ครับอันนี้ การนี้นะครับนะการนี้นี่ถ้ารุดออกจากนอกบางมาขับอย่างนี้ก็คือเข้าเกียร์ไม่ได้เลยครับนี่ อันนี้ถือว่าสปริงมันใหญ่มันขาดนะครับนะ คันนี้ซีลรั่วซีลรั่ว ซีลขอเวียงหลัง แต่รุ่นนี้ก็ ปัญหาก็ซีลของนี่ครับมีส่วนกันครับตอนนี้มีขี่รัวกันครับซีลของนี่ ครับไออย่างของนี่ขี่รัวมากนะครับตัวนี้ ตอนนี้ทำช่วงล่างกันครับ แต่เอาอันนี้ก่อนเอาที่ซีลรัวก่อน ซีลคอหน้าก็รัวแล้วก็มีกันนะครับ คันนี้เปลี่ยน <coughs> นี่ก็ คันนี้นาโน นูหน้าตาเกลนะครับนะ คันนี้ทำช่วงล่าง เปลี่ยนลูกมาก ความร้อนขึ้นคันนี้ <coughs> ทอดหัวน้ำปาปิยอนไหมนะครับคันนี้ <coughs> คันนี้ เครื่องเดินไม่เรียบมีปัญหาหัวฉีดกับคันนี้ วีออส วีออสศูนย์ห้าคันนี้ครับ มีงานเขามีงานกลางไล่กันครับของเขาครับ นี่พยายามเกลี่ยเกลี่ยออกเลยมั้งครับ เครื่องปังอะไรอย่างนั้นคนไม่ก็มีเบียร์กันนะครับ คันนี้ก็จอดเดี๋ยวนิสสันนี่ก็ไม่ว่างในตะไมเซฟิโรนี่ครับ โอเคนะครับนะ ไม่ได้ลงเฟซกันหลายวันเลยครับนะ ได้มาลงรุ่นเก่าๆมั่งวันนี้มีแต่รุ่นเก่าๆนะครับนะช่วงนี้ เก่ามั่งไม่มั่งธรรมดาครับคนนิยมของเก่าครับ โอเคครับทางร้านก็รับบริการ ซ้อมวัวชีต อ่าเขามาเร็ว แล้วก็วัวชีตเบนซินนะครับนะ กันหน้าก็ปรึกษากันมาได้ครับควันขาวควันดำ วิ่งไม่ออกวิ่งอืด สอบถามกันมาได้ครับกับอู Chao Service นาทวีนะครับนะ โอเคครับ ก็ฝาก กดติดตามกดแชร์กด ไลค์กด subscribe ให้กับอู Chao Service กันนะครับนะ ก็ขอสวัสดีครับ